สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พิพรรธWongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับ วันนี้ผมจะเอาข่าวนะครับจากหนังสือพิมพ์ CNN นะครับฉบับวันที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะครับ ซึ่ง พูดถึงกัน ในสื่อนะครับ <coughs> ทั่วโลก โดยเฉพาะสื่อ ภาคภาษาไทยเองนะครับ ก็มีการพูดกันมากนะครับ เรื่องของ ไวรัสสายพันธุ์เดลต้านะครับ เป็นสายพันธุ์ที่มี ต้นกำเนิดนะครับ หรือตรวจพบหรือ identify ได้นะครับ ในประเทศ อินเดียนะครับ ซึ่งก็ได้มีการเตือนนะครับ ให้เราระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะบอกว่าไวรัสสายพันธุ์เดลต้านั้นติด ง่าย แพร่กระจายเร็วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข่าวนะครับของ CNN นะครับ ก็จะให้ข้อมูลละเอียดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ผมก็คงจะเป็นคนที่เอาข่าวนะครับมาแปลให้ฟังนะครับ เนื่องจากว่าเป็นข่าวที่พูดกันในประเทศ สหรัฐอเมริกานะครับ เป็นบริบท ที่เกิดขึ้นนะครับในประเทศขนาดใหญ่นะครับ มีประชากรมากกว่า 360 ล้านคนนะครับ ซึ่งสิ่งที่เหมือนกันกับประเทศเราก็คือ เขาก็เผชิญนะครับกับวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดไวรัสเช่นเดียวกัน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ เป็นประเทศที่มีวัคซีนเหลือเฟือนะครับ ประชาชนนะครับได้รับวัคซีนไปแล้วเกือบ 50% ของประชากรนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่เป็น New Variant นะครับ Delta เขามีการพูดถึงนะครับ กันอย่างไร ในสถานการณ์ปัจจุบัน ขณะเดียวกันนะครับ ที่เราก็เผชิญกับยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ เกิน 10,000 คนนะครับทุกวัน แล้วก็กระทบกับปัญหาการ จัดการด้านการสาธารณสุขนะครับ เรื่องของ จำนวน เตียงนะครับ ผู้ครอบครองเตียงเต็มล้นทุกโรงพยาบาลนะครับ มีการขยายนะครับ โรงพยาบาลสนามนะครับ มีการพูดถึง มาตรการ การที่แยกตัว โดยการพักอยู่ที่บ้านนะครับ มีเรื่องของ telemedicine ต่างๆนะครับ เพื่อจะให้ สอดคล้องกับมาตรการ Home Isolation นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข่าวนะครับ ไม่ยาวนะครับของ CNN เพื่อจะเป็นข้อมูล ประกอบนะครับในการรับฟังข่าวสารต่างๆนะครับ ซึ่งมีอยู่จำนวนมากนะครับ เป็นข่าวจริงบ้างนะครับ ข่าวที่พูดไปด้วยความรู้สึกบ้างนะครับ มาดูเนื้อข่าวนะครับ ผมจะแปลให้ฟังนะครับ พาดหัวข่าวนะครับของเนื้อข่าวชิ้นนี้บอกว่า why the Delta variant is spreading so much faster
Alarming summer surge of new coronavirus cases worldwide. A key factor, the highly contagious Delta variant.
than other coronavirus
In the United States,
strains นะครับ
cases are up in nearly every state.
ในเนื้อข่าว บอกว่า
CDC has released estimates of variants across the country and predicted the Delta variant now represents 83% of sequenced cases.
ทำไมนะครับ ไวรัส สายพันธุ์ เดลต้า ถึงได้ แพร่ กระจายได้อย่างรวดเร็วนะครับมากกว่า
This is a dramatic increase
ไวรัสสายพันธุ์ อื่นนะครับ
up from 50% the week of July 3rd.
ที่เกิดขึ้นนะครับ ครั้ง แรกเมื่อปลาย
And just in the last week, new COVID infections up 47%.
ปี 2019 นะครับ ก็มี ไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะครับ
The CDC warning this is now a pandemic of the
ที่ เราเริ่มได้ยิน ในช่วงปลายปีนะครับ
You are unvaccinated, you are at great risk right now.
ที่ผ่านมาคือปี 2563 นะครับ
And you should take measures if you are unvaccinated, like masking, distancing, avoiding indoor gatherings.
ที่ ได้รับรายงานนะครับว่า มี ไวรัส สายพันธุ์อัลฟานะ
Outbreaks in states and counties with particularly low vaccination rates are fueling the surges in cases.
ครับ ถูกค้นพบ ที่ประเทศอังกฤษนะ ครับ แล้วก็
The Delta variant, first identified in India late last year, has now been found in all 50 U.S.
ต่อ มานะครับก็จะ มีสาย พันธุ์ เดลต้านะ ครับ ในเนื้อข่าวของ CNN
states.
For most people who get this Delta variant, it's going to be the most serious virus that they get in their lifetime in terms of the risk of putting them in the hospital.
ได้บอ กว่านะครับก็ มีการ เตือนนะครับ ถึง การ แพร่ระบาดนะครับระลอก
The Delta variant devastated India, overwhelming its healthcare system and killing thousands of people.
ใหม่ ของ ผู้ติด เชื้อโควิด -19 หรือโคโรนาไวรัสนะครับ
This is the most contagious version of the virus we have seen throughout the whole pandemic.
ผู้เชี่ยวชาญ
It's really very, very contagious.
ทาง
And there's so much more virus around.
ด้าน สุขภาพนะครับ
People
ก็บอ กว่า
who are infected have such high, high viral loads
ปัจจัย หลักนะครับ
that even short periods of time, 5 minutes, 7 minutes, you don't even have to be within 6 feet.
ของ การ ระบาดใน ระลอกล่าสุดนั้น
For people who are unvaccinated, they are getting
เป็น สิ่งที่ เรียกว่าเป็น
infected with much, much shorter exposure.
สาย พันธุ์ที่
According to the World Health Organization, Delta is estimated to spread roughly 55% faster than the Alpha variant first identified in the UK.
สามารถแพร่ง่าย ติดต่อได้ ง่ายนะครับ เขาใช้คำว่า highly contagious Delta variant นะครับ
A study suggests the Delta variant may transmit faster than other variants because it makes more copies of itself inside our bodies at a faster rate.
สายพันธุ์เดลต้านะครับ ตรงนี้ มีอัตรา
Scientists in China compared dozens of cases of Delta to strains from early in the pandemic.
การแพร่ ระบาดนะครับ เร็วกว่า
They found that patients with the Delta variant had viral loads that were about 1,000 times higher.
สายพันธุ์อัล ฟา 55% นะครับ แล้วก็เป็น สายพันธุ์
Vaccinated people can get infected with COVID, but rarely do they become very sick.
อัลฟานะครับ ได้พบที่ สหราชอาณาจักรนั้นเมื่อประมาณช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็เป็นการ เปิดเผยข้อมูลในครั้งนั้นนะครับ จากองค์การอนามัยโลก แล้วก็ บอกว่าสายพันธุ์อัลฟานะครับ ได้ แพร่กระจายนะครับ 50% นะครับเร็วกว่า สายพันธุ์ที่พบครั้งแรกนะครับ เมื่อปลายปี 2019 นะครับ ซึ่งเราก็ทราบนะครับว่าเป็น สายพันธุ์ที่ อุบัติขึ้นในประเทศจีนนะครับ ในการเขียนข่าวนะครับของ CNN นั้นเขาใช้นะครับ คำว่า สายพันธุ์อัลฟาที่ระบาดที่ประมาณ quarter สุดท้ายประมาณปลายปลายปีที่อังกฤษนั้นได้ มีการแพร่กระจาย 50% เร็วกว่านะครับเร็วกว่า ไวรัสเวอร์ชัน that first began infecting people in late 2019 นะครับ ตรงนี้อยากจะชี้นะครับในประเด็นของภาษานิดหนึ่งนะครับในการเขียนข่าวเขาจะไม่พูดถึง ไวรัสอู่ฮั่นไม่พูดถึงไวรัสที่อุบัติในประเทศจีนนะครับเพราะท่านคงจำได้เรื่องนี้เคยเป็นประเด็นทางด้านการเมืองนะครับว่า ไวรัสนั้นนะครับ ได้หลุดรอดนะครับจากห้องแลบที่เมืองจีนแล้วก็ทางอเมริกานั้นก็ได้มีการ เคลมนะครับว่าไวรัสตัวนี้นะครับ เกิดขึ้นที่จีนในขณะที่จีนเองนะครับก็บอกว่าเป็นไวรัสที่มาจากอเมริกานะครับเมื่อเป็นประเด็นด้านการเมืองนะครับ เนื้อข่าวจึงหลีกเลี่ยงนะครับที่จะพูด ตรงไปตรงมาว่าเป็นไวรัสอู่ฮั่นนะครับแต่ก็เพียงแต่บอกว่าเป็นไวรัสที่ เริ่มนะครับมาติดผู้คนเมื่อ ปลายปี 2019 นะครับ ทีนี้เรามาดูต่อนะครับเรื่องของไวรัสตัวนี้นะครับ เขาบอกว่ามันเป็นไวรัสเวอร์ชันนะครับ 2020 เป็น 2020 version of COVID-19 on steroids นะครับ ตรงนี้เป็น idiomatic expression นะครับ on steroid นั้นความหมายก็คือ ในทางการแพทย์นะครับมีหลายความหมายนะครับแต่ตรงนี้ต้องการที่จะบอกว่านะครับสายพันธุ์เดลต้านั้นมีความรุนแรงนะครับอย่างมาก ขึ้นหลายเท่าทีเดียวนะครับ ซึ่งแอนดี้ ซาวิตนะครับ เป็นที่ปรึกษาอาวุโสนะครับ ของ ประธานาธิบดีโจไบเดนคนก่อนนะครับ ก็ได้พูดนะครับ แถลงกับ CNN เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าเป็นเวอร์ชันที่รุนแรงจริงๆนะครับ แล้วก็บอกว่านะครับ เราจะต้อง รู้นะครับ เกี่ยวกับ สายพันธุ์ใหม่ตัวนี้นะครับ และก็ต้องเข้าใจนะครับว่าทำไมมันถึงกระจายนะครับหรือระบาดได้อย่างรวดเร็วนะครับ ไวรัสสายพันธุ์เดลต้านะครับสายพันธุ์เดลต้านั้นได้ถูก ค้นพบแล้วก็มีการพิสูจน์ระบุได้นะครับว่าอุบัติขึ้นในประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งได้พบในเดือนธันวาคมเมื่อ ปีที่แล้วนี้เองนะครับ แล้วก็มันเป็นสายพันธุ์นะครับที่โดดเด่นนะครับขึ้นมาจากไวรัสสายพันธุ์ ใหม่ตัวอื่นๆนะครับเขาใช้คำว่าเป็น rapidly became the dominant variant นะครับ ซึ่งก็ สร้างความโกลาหลนะครับสร้างความตื่นตระหนกให้กับระบบสาธารณสุขนะครับของประเทศต่างๆหลังจากนั้นนะครับ มันก็ไประบาดนะครับที่ประเทศอังกฤษนะครับ ในเวลาต่อมานะครับซึ่ง ไวรัสเดลต้าซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ติดง่ายที่สุดนะครับซึ่ง ทาง ผู้เชี่ยวชาญนะครับจาก สถาบันสาธารณสุขของมหาวิทยาลัย Brown University นะครับ มิสเตอร์อาชิ จานะครับซึ่ง ได้กล่าวเลยนะครับว่ามันติดง่ายมากๆนะครับมากกว่าไวรัสสายพันธุ์อื่นนะครับซึ่งเขาได้ติดตามมานะครับตลอดทั้งปีที่แล้วนะครับตั้งแต่มี ไวรัสอุบัติครั้งแรกที่เรียกว่าเป็น Novel Coronavirus นะครับแล้วก็มาเป็นสายพันธุ์อัลฟาเบต้านะครับแล้วก็จะมาเป็น ตัวเดลต้านี่นะครับที่บอกว่ารุนแรงที่สุดนะครับเขาใช้คำว่า it's really very contagious นะครับ และ ข้อมูลนะครับก็คือว่า ไวรัสสายพันธุ์เดลต้านี้นะครับขณะนี้นะครับจากรายงานข่าวบอกว่าได้แพร่กระจายไป ทั่วทั้ง 50 รัฐของประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับ ซึ่ง ประเทศอเมริกาได้ตรวจพบนะครับผู้ติดเชื้อรายแรกนั้นนะครับในเดือนมีนาคมนะครับ และก็พบว่านะครับเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมนี้เองนะครับ ปรากฏว่า กว่าครึ่งหนึ่งของผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับซึ่งได้ทดสอบ ได้มีจำนวน 83% นะครับซึ่งติด เชื้อสายพันธุ์เดลต้านะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ เปิดเผยโดย ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนะครับของอเมริกาหรือที่เรารู้จักกันนะครับว่าเป็น CDC นะครับ การ แพร่ระบาดนะครับ เขาใช้คำว่าเป็น dramatic increase นะครับก็คือเป็นการ เพิ่มนะครับขึ้นอย่างฉับพลันจำนวนมากนะครับ โดยเพิ่มนะครับจาก 50% นะครับในสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคมนะครับ จากการเฝ้าสังเกตนะครับของ ผู้อำนวยการ CDC ดร. โรเชลนะครับวาเลนสกี้ ซึ่งได้ แถลงนะครับต่อวุฒิสมาชิกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง ก็บอกนะครับว่ามันน่ากลัวมากนะครับมันกระจายไปครบ50รัฐ และ สิ่งหนึ่งนะครับ ที่ จะต้องทราบก็คือว่าคนที่ติดเชื้อนะครับจำนวนมากนั้นนะครับส่วนใหญ่เลยนะครับติดในกลุ่มที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะครับ ในขณะที่ ค่าเฉลี่ยนะครับของ ผู้ติดเชื้อใหม่นะครับรายวันนั้น เพิ่มขึ้นถึง 55% นะครับเมื่อเทียบ กับผู้ติดเชื้อใหม่ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ ใน เคสนะครับของผู้ติดเชื้อใน 46 รัฐนะครับ เป็น ข้อมูลที่รายงานเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับก็เป็น ข้อมูลนะครับจากอีกสถาบันหนึ่งก็คือ Johns Hopkins University นะครับ ซึ่งก็มีผลนะครับทำให้ ผู้ป่วยนะครับซึ่งมีอาการรุนแรงจนถึงกับจะต้อง เข้ารักษาในโรงพยาบาลนะครับที่เรียกว่าเป็น hospitalization นั้นนะครับเพิ่มขึ้นถึง 52% นะครับ ในช่วง 14 วันที่ผ่านมานะครับ และสายพันธุ์นี้นะครับก็ยังคง แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วอย่างต่อเนื่องนะครับ ทีนี้ก็จะมีคำถามนะว่ามัน ทำไมมันถึงแพร่ได้รวดเร็วอย่างนี้นะครับ ก็มีผลการศึกษานะครับได้เปิดเผยว่า Delta Variant นั้นนะครับสามารถที่จะ แพร่กระจายนะครับได้เร็วกว่าสายพันธุ์อื่นเนื่องจากว่า ไวรัสสายพันธุ์เดลต้านั้นสามารถที่จะ Copy นะครับตัวมันเองภายในร่างกายมนุษย์ในอัตราที่สูงกว่านะครับ และนักวิทยาศาสตร์ในประเทศจีนนะครับก็ได้เปรียบเทียบนะครับจากกรณีศึกษานะครับจำนวนหนึ่งนะครับของเดลต้าว่า มันเป็น สายพันธุ์นะครับ ที่น่ากลัวแล้วก็พบว่า ผู้ป่วยนะครับซึ่งได้เชื้อ สายพันธุ์เดลต้านั้นนะครับ มี viral load นะครับคำนี้เป็นภาษาทางการแพทย์นะครับก็คือมีความเข้มข้นนะครับของเชื้อในเลือดนั้นนะครับ สูงกว่านะครับเชื้อสายพันธุ์เดิมๆถึง 1,260 เท่าเองนะครับก็เป็นข้อมูลนะครับทางการแพทย์ ทีนี้ ทาง นักวิทยาศาสตร์นะครับ จาก สถาบันนะครับของไวรัสนั้น ก็ได้บอกนะครับว่า ในชีวิตของเรานะครับ สิ่งรอบตัวนั้นเรามีไวรัสสายพันธุ์ต่างๆมากมายนะครับแล้วก็ คนก็มีโอกาสนะครับที่จะติดเชื้อ แล้วก็มีความเข้มข้นนะครับในเลือดได้ในระดับสูงนะครับ แม้ว่าเราจะ อยู่ในบางสถานที่นะครับในเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับแป๊บเดียวในที่นี้คือเราไปอยู่ในที่ที่มีโอกาสนะครับที่จะได้รับเชื้อไวรัสนั้นเพียง5นาทีหรือ7นาทีนะครับ เราก็มีสิทธิ์นะครับที่จะติดเชื้อไม่ว่าเราจะพยายามรักษาระยะห่างนะครับ6ฟุตนะครับที่เราพูดกันนะครับว่าเราจะต้อง keep social distancing นะครับ6ฟุตเป็นเกณฑ์นะครับเฉลี่ยที่แนะนำตั้งแต่เริ่มอุบัตินะครับ แต่เรามีโอกาสนะครับที่จะติด ไม่ว่าเราจะป้องกันนะครับ อย่างดีนะครับถ้าเราโชคไม่ดีนะครับ ถูกที่ถูกเวลานะครับเราก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้นะครับ ทีนี้ โอกาสนะครับถ้าเราไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมอย่างนั้นนะครับ นักวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ได้ ให้ข้อมูลอีกนะครับว่าถ้าเรายังไม่ได้รับวัคซีนนะครับโอกาสที่เราจะติดนั้นนะครับ ในการที่จะไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมอย่างนั้นในเวลาอันสั้นนั้นนะครับก็จะเกิดขึ้นได้นะครับสูงกว่าคนที่ได้รับวัคซีนนะครับ ทีนี้ มาดูนะครับเรื่องของ ประสิทธิภาพของวัคซีนนะครับที่ฉีดในอเมริกานะครับเราก็มีการพูดนะครับถึงวัคซีนที่ยังเป็นประเด็นการเมืองนะครับเรื่องยี่ห้อมาดอนน่า ยี่ห้อ ไฟเซอร์ต่างๆนะครับซึ่งก็เป็นวัคซีนที่คนอเมริกันนะครับฉีดกันส่วนใหญ่นะครับ ในรายงานข่าวนะครับบอกว่าวัคซีนที่มีอยู่ในอเมริกานะครับซึ่งได้ฉีด ให้กับคนอเมริกันนั้นนะครับยังต้องถือว่านะครับยังคง มีประสิทธิผลนะครับที่ดีนะครับในการนำออกไปใช้งานนะครับ แม้ว่าเชื้อจะเปลี่ยนเป็นสายพันธุ์เดลต้าแล้วก็ตามนะครับ แล้วก็แม้ว่านะครับจะพบคนจำนวนมากนะครับที่เรียกว่าเป็น breakthrough cases นะครับก็คือมีเกราะป้องกันแล้วนะครับแต่ไวรัสสายพันธุ์เดลต้ายังเจาะเกราะเข้าไปได้นั้นนะครับ ก็ยัง ติดเชื้อได้แต่ว่าผลที่เห็นได้ในเชิงประจักษ์นะครับก็คือคนที่ฉีดวัคซีนนะครับรับวัคซีนไปแล้วนะครับครบโดสแล้วนั้นจะไม่ค่อยมีอาการป่วยที่รุนแรงนะครับ แล้วก็ ตัวเลขที่น่าสนใจนะครับของ CDC นะครับก็บอกว่า pandemic จากเดลต้านั้นมีโอกาสนะครับที่จะพุ่งเป้าไปสำหรับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ เขาใช้คำว่าเป็น the unvaccinated นะครับ ซึ่งก็มี ประชากรนะครับน้อยกว่าครึ่งของอเมริกานะครับซึ่งได้ฉีดแล้วนะครับตรงนี้ก็ยังเป็นที่เป็นห่วงนะครับว่ากลุ่มคนที่ไม่ได้รับวัคซีนนี่นะครับจะเป็นกลุ่มที่โดนโจมตีด้วยไวรัสสายพันธุ์ใหม่เดลต้าที่มีความรุนแรงกว่าเดิมนะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับของเนื้อข่าวก็บอกว่าถ้า เรายังไม่ได้รับวัคซีนนะครับ เราก็ยังถือว่าอยู่ในโซนที่มีความเสี่ยงนะครับอย่างสูง แล้วก็ เราจะต้อง ให้ความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ให้ความสนใจนะครับในทุกมาตรการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากนะครับ ในการรักษาระยะห่างนะครับ แล้วก็ไม่ไป ทำกิจกรรมร่วมนะครับในพื้นที่ปิดนะครับ แล้วก็มี หลายๆข้อแนะนำนะครับ บอกว่าแม้ว่านะครับ ทำกิจกรรมในพื้นที่เปิดก็ตามนะครับ ต้องทิ้งระยะห่างหน้ากากนะครับ ก็ต้องเคร่งครัดนะครับ ก็จะเป็นข้อแนะนำเป็น precautions ทุกอันนะครับ ก็คงจะต้อง ระวังเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงให้มากที่สุด ทีนี้มาถึงความเห็นส่วนตัวนะครับ ว่า
Alarming summer surge of new coronavirus cases worldwide.
เราก็คงจะทราบนะ ครับว่าวัคซีนนั้นไม่เพียงพอนะครับ
A key factor, the highly contagious Delta variant.
ในแต่ละประเทศ เนื่องจาก
In the United States,
ด้าน demand side นะครับมีสูง มากและทุกคนนั้น
cases are up in nearly every state.
ต้องการฉีดวัคซีนให้ได้นะครับ
CDC has released estimates of variants across the country and predicted the Delta variant now represents 83% of sequenced cases.
ณ วันนี้นะครับซึ่งเป็นไป ไม่ได้ การจัดสรรวัคซีนนะครับ การ พยายามที่จะหมุนเวียนหรือ อาจจะ ต้อง
This is a dramatic increase
ไปฉีดให้บางกลุ่มนะครับที่มีโอกาสที่จะแพร่กระจาย
up from 50% the week of July 3rd.
ก่อน มันเป็นปัญหาที่เกิด ขึ้นทั่วโลกนะ
And just in the last week, new COVID infections up 47%.
ครับไม่ใช่เพียง แต่ประเทศไทย เพราะฉะนั้นนะครับ เราคงจะต้องคอยนะครับรัฐบาลก็มีหน้าที่นะครับที่
The CDC warning this is now a pandemic of the unvaccinated.
จะจัดสรรนะ ครับได้ให้เต็ม ความสามารถนะครับ
If you are unvaccinated, you are at great risk right now,
ภายใต้ปัจจัย ต่างๆนะครับ ซึ่ง ควบคุมไม่ได้นะครับ
and you should take measures if you are unvaccinated, like masking, distancing, avoiding
บางปัจจัย ควบคุมได้วางแผนได้นะครับ ก็ลองดูนะครับแต่ถ้าเราจะได้รับวัคซีน
indoor gatherings.
Outbreaks in states and counties with particularly low vaccination rates are fueling the surges in cases.
ไม่ว่าจะเข็มแรกหรือเข็ม 2 ก็ตามนะครับ ก็คงจะต้อง เคร่งครัดนะครับในเรื่อง ของ การป้องกันตัว นะครับอย่างเคร่งครัดอย่างเต็ม
The Delta variant, first identified in India late last year, has now been found in all 50 U.S.
ที่นะครับ การสวมหน้ากาก การรักษาระยะห่างนะครับ
states.
การหลีก เลี่ยงนะครับ
For most people who get this Delta variant, it's going to be the most serious virus that they get in their lifetime
พื้นที่เสี่ยง ต่างๆ ก็ เป็นสิ่งที่เราต้องดูแลตัวเองนะ ครับแล้วก็
in terms of the risk of putting them in the hospital.
ในช่วงคอยนะครับ
The Delta variant devastated India, overwhelming its healthcare system and killing thousands of people.
แล้วก็แม้กระทั่งนะครับได้ รับวัคซีนแล้วไม่ว่าจะเป็นเข็ม แรก หรือเข็มที่2นะครับที่เรียกว่าเป็น fully
This is the most contagious version of the virus we have seen throughout the whole pandemic.
vaccinated นะครับ เราก็ต้อง
And it's really very, very contagious.
จำไว้นะครับ ว่าวัคซีน
And there's so much more virus around people who are infected have such high, high viral loads
ไม่ ได้นะครับ ช่วย หรือการันตี ว่าจะ ป้องกัน การติดเชื้อ ได้ 100% จะป้องกันนะครับใน
that even short periods of time, 5 minutes, 7 minutes, and you don't even have to be within 6 feet.
เรื่องของ การ
For people who are unvaccinated, they are getting
เป็น super spreader หรือเป็น transmitter ได้ 100% นะครับ
infected with much, much shorter exposure.
เรายังเป็นได้ ทั้งสองอย่างนะครับ
According to the World Health Organization,
เพราะฉะนั้นเรา เองนะครับก็
Delta is estimated to spread roughly 55% faster than the Alpha variant first identified in the UK.
ต้องรับผิดชอบสังคมด้วยการป้องกันนะครับ ตัวเองด้วย ทั้งในฐานะผู้ที่จะ รับเชื้อ และ ผู้ที่จะกระจาย
A study suggests the Delta variant may transmit faster than other variants because it makes more copies of itself inside our bodies at a faster rate.
เชื้อนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ ต้อง collaborate กันนะครับ ร่วมมือกันนะครับเพื่อจะให้ฝ่าฟัน วิกฤตการณ์ครั้งนี้นะครับ
Scientists in China compared dozens of cases of Delta to strains from early in the pandemic.
ไปได้นะครับ ส่วนจะนาน เท่าไหร่นะครับ ผม เชื่อว่านะครับ
They found that patients with the Delta variant had viral loads that were about 1,000 times higher.
ไม่มีใครบอกได้ เป็นเรื่อง ที่ ใหม่เหลือเกินนะครับ ทั้งไวรัส เอง
Vaccinated people can get infected with COVID, but rarely do they become very sick.
ก็มีวิวัฒนาการนะครับเพื่อจะอยู่รอด กับสิ่งที่มนุษย์พยายามที่จะ สร้างขึ้นมานะครับเพื่อที่จะต่อสู้กันนะครับ ไม่มีวัคซีนตัวไหนนะครับดีที่สุด ขึ้นอยู่กับวัคซีนตัวนั้นนะครับเหมาะที่สุดนะครับในช่วงเวลานั้นๆหรือไม่ ใครจะไปทราบครับอีกเดือน2เดือนนะครับไวรัสก็ มีการพัฒนาสายพันธุ์อีกวัคซีนที่ใช้อยู่นั้นอาจจะไม่มีประสิทธิภาพนะครับณวันนั้น อาจจะมีวัคซีนเวอร์ชันใหม่ๆขึ้นมานะครับผลิตขึ้นมาตลอดเวลานะครับในสถานการณ์ที่เป็น dynamic หรือเป็นพลวัตนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดการบริหารนะครับในทุกภาคส่วนทั้งผู้ผลิตเองผู้วิจัยทดลองนะครับรัฐบาลนะครับ ผู้รับวัคซีนนั้นนะครับ ก็ต้องอยู่ใน ลักษณะที่เรียกว่าเป็น fast track นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องจับตามองนะครับปรับตัวเงี่ยหูฟังนะครับข้อแนะนำต่างๆนะครับอย่างมีสตินะครับแล้วก็พยายามฟังวิเคราะห์นะครับข้อมูลอย่างมีเหตุมีผลนะครับ ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ในวันนี้นะครับจาก CNN เป็นสกู๊ปข่าวนะครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจแล้วก็ทำให้เราเข้าใจ ในเรื่องของ พฤติกรรมนะครับของเดลต้ามากขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ ดูแลตัวเองแล้วก็ แนะนำนะครับข้อมูล กับคนรอบข้างนะครับด้วยข้อมูลที่ท่านได้กรองแล้วนะครับมี fact check แล้วก่อนที่จะแชร์นะครับนี่ก็เป็นอีกความรับผิดชอบหนึ่งนะครับ ที่เราจะ ส่งต่อนะครับข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับ พบกันใหม่คราวหน้า Pipat Wongwiwat ลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กรุณาติดตามสวัสดีครับ
Alarming summer surge of new coronavirus cases worldwide. A key factor, the highly contagious Delta variant. In the United States, cases are up in nearly every state.
CDC has released estimates of variants across the country and predicted the Delta variant now represents 83% of sequenced cases. This is a dramatic increase up from 50% the week of July 3rd.
And just in the last week, new COVID infections up 47%. The CDC warning this is now a pandemic of the unvaccinated.
If you are unvaccinated, that you are at great risk right now, and you should take measures if you are unvaccinated, like masking, distancing, avoiding indoor gatherings.
Outbreaks in states and counties with particularly low vaccination rates are fueling the surges in cases. The Delta variant, first identified in India late last year, has now been found in all 50 U.S. states.
For most people who get this Delta variant, it's going to be the most serious virus that they get in their lifetime in terms of the risk of putting them in the hospital.
The Delta variant devastated India, overwhelming its healthcare system and killing thousands of people.
This is the most contagious version of the virus we have seen throughout the whole pandemic. It's really very, very contagious. And there's so much more virus around. People who are infected have such high, high viral loads that even short periods of time, 5 minutes, 7 minutes, you don't even have to be within 6 feet.
For people who are unvaccinated, they are getting infected with much, much shorter exposure.
According to the World Health Organization, Delta is estimated to spread roughly 55% faster than the Alpha variant first identified in the UK. A study suggests the Delta variant may transmit faster than other variants because it makes more copies of itself inside our bodies at a faster rate. Scientists in China compared dozens of cases of Delta to strains from early in the pandemic. They found that patients with the Delta variant had viral loads that were about 1,000 times higher. Vaccinated people can get infected with COVID, but rarely do they become very sick.